เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆเอาไว้ให้ท่านได้เลือกไปใช้งานกันนะครับคันนี้ Toyota Corolla ครับติดทนแน่นอนครับรุ่นนี้รถน่าใช้งานครับวิ่งใช้งานกันได้สบายภาษีกรกฎาคม65นะครับ29กรกฎาคม65ก็เดือนนี้เลยนะครับ วันนี้เลยครับ ใช่ครับวันนี้ครับกรกฎาคม65นะครับวันนี้ที่30เมื่อวานเนี่ยขาดแล้วขาดวันหนึ่งนะครับ ก็ไปต่อกันตอนโอนได้ครับไม่มีปัญหาครับต่อตอนโอนได้เลยเล่มเอกสาร เจ้าของมีให้นะครับ เอาไปขี่กันแดดกันฝนครับแอร์เย็นมีเล่ม นะครับพร้อมเครื่องเสียงครับเบสตึบๆกันไปเลยนะครับราคานี้ไม่ถอดนะครับตัวแบตก็เพิ่งเปลี่ยนให้มาใหม่ครับสีตามสภาพครับไม่มีด้านบ้างอะไรบ้างนะครับตัวสีมีแตกบ้างครับหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บาน ภายในสวยครับมีเครื่องเสียงมีแอมปี นะครับราคา 35,000 บาทนะครับ คันนี้ 35,000 บาท เบาะสภาพดีไม่ขาดไม่โทรม ตามรูปเนี่ยนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับก็เอาไว้ขี่ใช้งานกันแดดกันฝนกันได้ครับ 35,000 บาท แอร์เย็นเพลงมีฟังภาษีไม่ขาดนะครับเครื่องเสียงชุดใหญ่ 35,000 บาทเท่านั้นเองแบตก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับคุ้มๆครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับด้วยตัวท่านเองได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกกันประจำทุกวันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ